สวัสดีจ้าเพื่อนเพื่อน เอฟ ซี ทุกท่าน <laughs> เรามาดูล่างกันต่อ อีกสูตร อีกสูตรใหม่ สูตรเก่าแหละทำใหม่ ก่อนไปดูดูคำเตือนกันก่อนจ้า คำเตือนสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า ดูกันเลย ล่างอีกที ล่างที่สอง จำวันที่ สิบหก ทับสิบเอ็ดทับหกเจ็ด เราจะย้อนหลังดู ย้อนหลังดู ที่ เจ็ดหนึ่งแปดเนาะ เจ็ดหนึ่งแปด หกหกห้า ห้าเก้า ใช้แค่นี้ ใช้แสนหนึ่งครั้ง สิบล่าง หน่วยล่าง บวกเก้าคงที่ เขียนโชว์ขึ้นไปพูดเนาะ โอ้ บวก สี่คงที่ บวกกันเลย มาบวกกันเลยก็คือ เจ็ดบวกห้าบวกเก้าบวกเก้า เจ็ดบวกแปดบวกสี่ เก้าบวกเก้าเป็นแปด แปดบวกเจ็ดเป็นห้า ห้าบวกห้าเป็นสิบ ศูนย์ หนึ่ง แปดบวกสี่เป็นสิบเอ็ด แปดบวกหนึ่งเป็นเก้า ศูนย์ หนึ่ง จับคู่กันก็คือศูนย์ เก้า ห่างกันแหละ ศูนย์ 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 หนึ่ง หนึ่งเก้า หนึ่งศูนย์ หนึ่งหนึ่ง ไม่ได้เขียนโต๊ะถึงพี่เนาะ เลี้ยวไปที่ศูนย์ศูนย์ ล่างอย่างเดียว ขีดจวดมานี่เลย เลขที่ออกก็คือแปด สี่ แปดเอาแม่นี่ผู้เดียววัน เออเนาะ ขอโทษขออภัยด้วยจ้าทำไมทำไม ทำไมทำไมทำไม ว่าแม่นเบิ่งอยู่ กล้องไม่ได้จับขาวันที่เขียนเพลินเลยเลย สอง เก้าหกสอง ศูนย์ศูนย์ แสนหนึ่งครั้ง สิบล่างหน่วยล่างบวกเก้าคงที่ สี่บวกสองบวกสี่ ก็คือ สี่บวกศูนย์ บวกศูนย์บวกเก้า สี่บวกสองบวกสี่ <laughs> หวังกับอะไร หวังกับอะไรหวังกับสิตะลม เก้าบวกสี่เท่ากับสาม บวกหนึ่งเป็นสี่ สี่บวกสี่เป็นแปดบวกสองเป็นสิบศูนย์หนึ่ง สอง จับคู่กันก็คือสาม ศูนย์ สามหนึ่ง สามสอง สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สองถูกย้อนหลังตลอดได้นี่ <laughs> ก็หาให้มันถูก มันก็ไม่ถูก ลองดูอันนี้หามันถูกเลยเพราะว่าเอาเลข เอาเลขเรียงกันมาลงเลย ต่อมาที่เราจะใช้ก็คือ ห้าสามหก ศูนย์สี่สี่ล่างไปที่สามสอง ใช้เหมือนเดิมก็คือแสน สิบล่างหน่วยล่างบวกเก้าคงที่ แสนหกสี่ แสนหนึ่งครั้ง คือห้า สิบล่าง คือสาม หน่วยล่างคือสอง บวกเก้าคงที่ แสนหนึ่งครั้งหลักหน่วย บวกพันหนึ่งครั้ง บวกสี่คงที่ บวกกันเลย ห้า บวกสามเป็นแปด แปดเก้าสิบ บวกเป็นเก้า เก้าศูนย์ จะมาเก้าศูนย์ไหมบัดนี้ สี่บวกหกเป็นสิบ สิบบวกห้าก็ได้ห้า ห้า หก เจ็ด ชอบหนึ่งอยู่นะ ชอบหนึ่งอยู่เลย กันเอาไว้บ่ เก้าศูนย์ เก้าห้า เก้าหก เก้าเจ็ด ห้าหกเจ็ด สามสอง หกสอง ห้าเก้า เจ็ดสาม เราเปลี่ยนเพียนนี่มันจะเอาตัวเลขออกมา เจ็ด เจ็ดเก้า ศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเสร็จแล้ว ไปที่ตัวไหน นี่มันแห้งแล้วแต้มได้ สามสอง ออกมาเน้นๆ สามสอง ซื้อสามหนึ่ง สามสอง ได้ ได้ตัวเดียว ได้ตัวกลับ ได้สูตรเดียวเป็นตัวกลับ สูตรนี้ยังไม่ลง สูตรนี้ สูตรนี้มาเอาเลข มาเอาเลขตัวนี้ลงเอา จะมาห้าหกเจ็ดเก้าศูนย์ อันนี้มันก็สามสี่ศูนย์สอง ศูนย์หนึ่งสอง มาเอาตัวนี้ทำดูมันก็ อัน อันนี้มันไปเป็นหกสองตอน ตอน ล่างไปเป็นบนหกสอง สูตรนี้ดิ อันนี้มันก็สามสี่ เก้าศูนย์ ลองดูสูตรนี้ สูตรนี้ไม่ได้เอาลงนะ งวดที่แล้ว มาเอาลงงวดนี้แหละ เพราะว่ามันห้าหกเจ็ดเก้าศูนย์ เอาเลยจับไป กันที่หนึ่งด้วย <laughs> กันเลขหนึ่งเนาะ ถ้าใครจะใช้ตัวที่กันไว้ก็คือ ห้าหนึ่ง หกหนึ่ง เจ็ดหนึ่ง เอาไปที่เจ็ด เอาไปที่เจ็ด อันนี้คือตัวกันไว้ เอาไปเก้าเจ็ด บางทีก็จับผิด เลขเข้าแต่ก็จับผิดดิ ศูนย์เจ็ดเก้าเจ็ดนี่ก็ซื้อซื้อได้ไม่ใช่ว่าไม่ให้ซื้อดิอันนี้ตัวกันมันไว้ กันไว้ เน้นเน้นเก้าเจ็ด เก้าเจ็ด เจ็ดเก้าเก้าเจ็ดกลับด้วย เจ็ดเก้าเจ็ดหนึ่ง เจ็ดหนึ่งตัวกันไม่แน่ออกตัวกันก็ออกได้เลยเนาะ แคปไว้ชมแคปแคปไว้ลุ้นสิบห้าวันเจอกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะคะ ชอบก็จัดขัดก็ผ่าน ดูคำเตือน คำเตือนสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลแนวทางง่ายเป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า ขอบคุณผู้ที่ติดตามนะคะขอให้ร่ำร่ำรวยรวยมีเงินทองใช้ไม่ขาดมือโชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะ สวัสดีจ้า